สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการ สาธิตนะครับ แล้วก็แนะนำความสามารถของเครื่องตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก XHorse นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเครื่อง Panda X A ศูนย์ศูนย์หก ภาษาไทยแท้ๆนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเครื่อง ตัด automatic ขนาดเล็กสุดแล้วนะครับของตระกูล XHorse นะครับ ปกติเครื่องตัวนี้เองเนี่ยเขาจำหน่ายแต่ในประเทศจีนเท่านั้นนะครับแต่ปัจจุบันด้วยความนิยมเนี่ยก็เริ่มมีคนเอามาใช้ในทางต่างประเทศนอกจากประเทศจีน ฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะเครื่องที่ส่งออกมาจากตัวแทนจำหน่ายจากผลเลิศเท่านั้นนะครับ เรามา unbox กันดูนะครับ ตัวเครื่อง X A ศูนย์ศูนย์หก เนี่ยหลังจากที่ ถอดกล่องมาเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องเองนะครับ มีตัว manual ให้นะครับ มีตัวอะแดปเตอร์เนื่องจาก X A ศูนย์ศูนย์หก เป็นเครื่องที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ต้องใช้ไฟบ้านนะครับ เราจะมีอะแดปเตอร์ให้ ตัวแท่นเป็นตัว เอ หนึ่ง ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ได้มานะครับ เป็นแท่น multifunction ก็คือได้แทนในหลายๆรุ่นได้ นะครับ มีประแจสองตัว มีแปรงปัด แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสาย ยู เอส บี เอาไว้อัปเดตด้วยเครื่องคอมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกั้นบ่า ตัวนี้เป็นตัวเสริมนะครับ เสริมตัดพวกโตต้านะครับที่มันตัวบางๆ รุ่นใหม่ๆนะครับ ตัว Smart Key ตัวนี้เป็นตัว tester นะครับ ก็คือตัวกุญแจที่เขา คิว ซี ตัดมาทดสอบการตัดจากเครื่องตัวนี้ ตัวเครื่องเองเนี่ยจะมาด้วยตัว ตัวไกด์นะครับ ตัว prop ประมาณ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวดอกนี่จะแตกต่างจาก Dolphin นิดนึงก็คือให้ดอก สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดห้า มา ก็คือดอกจะเล็กลงนะครับ ก็นี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวหลัง unbox ไอตัว Dolphin มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายความแตกต่างระหว่างตัว Panda กับตัว Dolphin ให้ให้ทราบกันนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับข้อแตกต่างระหว่างเครื่อง Panda กับ Dolphin นี่เราก็ลงในเว็บไซต์ของผลเลิศแล้วนะครับ เราไปเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ แต่เราก็จะ จะแจ้งให้ทราบคร่าวๆดังนี้นะครับ ตัวเครื่องตัว Panda X A ศูนย์ศูนย์หก เนี่ย มันจะมาในแท่นเดียวเลยนะครับ แท่น เอ หนึ่ง นะครับ ทีนี้มาดูข้อแตกต่างกันนะครับ เราไปเปรียบเทียบให้ทราบกันนะครับ ข้อแตกต่างก็คือว่า ตัว Dolphin จะมี สอง แท่นนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แต่ตัว Panda จะมีแค่ หนึ่ง แท่นคือ เอ หนึ่ง นะครับ คัตเตอร์ส่วนใหญ่ของ Dolphin จะมาเป็น หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดห้า แต่คัตเตอร์ของ Panda จะมาเป็น สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดห้า มิล ก็ดอกจะเล็กกว่า ตัวเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ Built-in Battery ก็คือ มีเฉพาะเป็น Dolphin นะครับที่เป็น Built-in นะครับ ตัว Panda เป็นไฟบ้าน Input Voltage ของ Dolphin จะสูงกว่านะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ส่วนของ Panda เป็น สิบสอง โวลต์นะครับกำลังไฟก็อย่างที่ตามตามโวลต์นะครับ ก็ Dolphin จะกำลังไฟสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ Panda จะเหลือแค่ แปดสิบ โวลต์ไอ้แปดสิบ วัตต์นะครับ ขอโทษทีนะครับ power คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ Panda แปดสิบ วัตต์ ก็จะทำให้เห็นว่ากำลังของ Dolphin ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ Panda จะจะต่ำกว่า รอบของของการตัดก็ Dolphin จะสูงกว่านะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ ของ Panda ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับ ที่เหลืออื่นๆก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อย น้ำหนักก็ Dolphin สิบห้า โลนะครับ Panda สิบ โลนะครับ ส่วนขนาดไซส์ของ Panda ก็จะเล็กกว่าตาม dimension ต่างๆนะครับ แต่ตัวที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะใช้ Database เดียวกันก็คือใช้ XHorse Application ได้ทั้งคู่นะครับ นะครับ ใช้หา All Key Loss ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ข้อแตกต่างของ Dolphin กับ Panda ก็คือ การหา All Key Loss ก็คือหาดอกดอกดอกหายหมดกรณีที่มีรหัสนะครับ Dolphin จะหาได้ Unlimit แต่ว่าของ Panda คุณจะหาได้ครั้งเดียวต่อวันนะครับ ถ้างั้นถ้าวันวันไหนคุณจะหาครั้งที่ สอง คุณต้องเสีย bonus point ประมาณ ร้อย นะครับ ที่เหลือก็ซอฟต์แวร์อัปเดตได้แล้วก็warranty หนึ่งปี ข้อสรุปนะครับ ถ้าลูกค้าถามเนี่ยผมก็อาจจะบอกตรงๆว่าความแตกต่างระหว่าง XHorse Dolphin กับ Panda คือหลักๆก็คือ สรุปง่ายๆก็คืออ่าแน่นอน X X อ่า Panda นี่น่าจะราคาต่ำกว่านะครับ แต่มีไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับปากกาจับมีแบบเดียวเล็กและเบากว่า แต่การข้อเสียคือรหัสหารหัสดอกหายเพียงได้แค่วันละครั้งนะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่าง นะครับ ต่อไปเราเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ calibrate เครื่องก่อนใช้งาน ต่อไปมาดูวิธีการ calibrate เครื่องก่อนใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็เครื่องจะมาพร้อมกับตัวล็อก นะครับล็อกแท่นเพื่อความปลอดภัย แล้วก็อันดับแรกเราก็ปลดแท่นล็อกก่อนนะครับ เอาประแจที่ได้มาเนี่ยปลดแท่นล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นการเป็น safety หลังจากที่เราส่งเครื่องมาจากต่างประเทศนะครับเพราะไม่ให้แท่นมีความเสียหาย หลังจากได้ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ นะครับหลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมี status นะครับสังเกตว่าจะมี status โชว์อยู่สาม สาม อ่า สองจุดนี้นะครับอันนี้ก็คือ power status นี่จะใช้กรณีที่เป็นบลูทูธนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการ setup เครื่องสักครู่นะครับ ก็หลังจากที่เรา ได้เครื่องมาแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการต่อ บลูทูธกับตัวเครื่องนะครับก็คือ กรณีนี้เราใช้ตัวของ วี วี ไอ Key to Mac นะครับ เราจะไม่แนะจะไม่อธิบายเรื่องการล็อกอินอะไรต่างๆนะครับเราไปดูได้ในวิดีโอวิดีโออื่นแต่กรณีนี้เราจะแนะนำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าท่านใช้เครื่องอยู่แล้วเนี่ยสามารถจะสลับเครื่องได้นะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถสลับเครื่องได้นะครับกรณีนี้บางท่านมี Dolphin อยู่แล้วก็สลับมาเป็น Panda แค่นั้นเองกดตรงปุ่มสลับเครื่องได้นะครับ ทีนี้ต่อไปการเชื่อมต่อก็กดเลือกครับ เครื่องก็จะ search หาให้อัตโนมัตินะครับ ก็กดไปที่รูปของ Panda การเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับสังเกตหลังจากที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ตัว บลูทูธตรงนี้ก็จะโชว์เป็น status ว่าเราได้เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับ หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับเราก็มาที่เมนูนะครับเราจะทำการ setup เครื่องนะครับ calibrate เครื่องใช้เพื่อครั้งครั้งแรกนะครับเราไปที่ข้อมูลและอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าสำคัญก็คือเราต้องดูเช็คอัปเดตก่อนนะครับเพราะตัวเครื่อง Panda เองเนี่ยก็จะเหมือน Dolphin นะครับก็คือว่า เราต้อง ตั้งให้ ความอัปเดตนะครับตัวแอปพลิเคอัปเดตแอปนี่สามารถจะอัปเดตด้วยตัวตัวเครื่อง Key to Mac เองนะครับแต่ส่วนที่เราต้องอัปเดตด้วยคอมก็คืออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับตอนนี้เวอร์ชันทุกอย่างตรงหมดแล้วก็คือการใช้งานได้ปกตินะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปแดงๆอะไรขึ้นแสดงว่ามันต้องการการอัปเดตนะครับถ้าเราไม่อัปเดตเนี่ยก็จะทำให้การเชื่อมโยงมีความผิดปกติได้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนนะครับการใส่ไกด์และคัตเตอร์ แล้วก็การ calibrate เครื่อง ครั้งแรกก่อนใช้นะครับเอามาดูกันนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ย ของตัว Panda นะครับ จะให้ไกด์มาสองอันแล้วก็คัตเตอร์ สอง สองอันนะครับเป็นไซส์สองมิลและ หนึ่งจุดห้า ปกติเราจะใช้เป็นสองมิลนะครับเรามาดูวิธีการก่อนนะครับ ข้อที่พิเศษของตัว Panda ก็คือการใส่ไกด์และคัตเตอร์เนี่ย หลักการมันคือไม่ต้องตั้งแท่นอะไรทั้งสิ้นนะครับทำการใส่ให้สุดก็คือใช้ได้เลยนะครับ เรานำไกด์นะครับ ใส่กันง่ายๆอย่างนี้นะครับดันให้สุดเลยครับ ดันให้สุดจนถึงด้านบนนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ อันนี้เป็นดอก สองมิลนะครับ ดอกสองมิล นะครับ ถ้าเราใส่ไกด์คัตเตอร์ไม่สะดวกเราเอาแท่นออกก่อนนะครับ ตัวคัตเตอร์เราก็ใส่ตรงด้านตรงนี้นะครับด้านที่เป็นเป็นบากตัวนี้ให้ตรงกับ รูน็อตนะครับแล้วก็ดันให้สุดเลยนะครับแล้วก็ขันให้แน่น ตัวนี้เป็นข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องมานั่งตั้งความสูงของคัตเตอร์และไกด์ถึงแม้ในดูมันอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะมันจะมีวิธีการ หาระดับที่ถูกต้องให้อยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็เอาแท่นมาใส่นะครับแท่นก็จะเป็นริมแบบนี้นะครับใส่สังเกตแท่นจะมีด้าน A และ B นะครับ ตัวเครื่องจะบอกเองว่าให้เราใส่ A หรือ B ตัวนี้มีเส้นอยู่นะครับเส้นระดับว่าเราจะเลือกแท่นไหน ด้านไหนนะครับถ้าเราเลือกแบบนี้เป็น B เรื่องนี้เป็น A นะครับ นี่เป็น B นะครับสมมติอันนี้เราใส่ B ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นต้องล็อกให้แน่นนะครับ ต่อไปคือขั้นตอนนะครับที่เราจะทำการ calibrate เครื่องก่อนใช้งานเรามาตรงข้อมูลและอุปกรณ์ตรงนี้นะครับเป็นรูปเครื่องนะครับ นะครับก็ตรงนี้ครับใช้เมนูนี้เมนูเมนูเมนูเดียวเลยนะครับการสอบเทียบการตัดนะครับใช้เมนูเดียวในการใช้งานเลยนะครับคราวนี้ไปที่เมนูนี้ ในนี้ก็จะแจ้งว่าเราจะใช้ดอกสองมิลนะครับแล้วก็กดต่อไป ก็เราตั้งเส้นผ่าศูนย์กลางไว้แล้วก็คือสำเร็จแล้วก็คือสองมิลกดต่อไป ในเครื่องก็จะแจ้งว่าให้ทำการ ย้ายแท่นตรงนี้ฮะ เอ หนึ่ง ไปที่ตรง B เราก็ตรง B เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ดอก เอช โอ เอ็น หกสิบหก นะครับ นะครับไปที่ตรง ตำแหน่งเส้นที่สี่นะครับ ตัวแท่นฝั่งขวานี้นะครับอันนี้ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยสังเกตว่าจะมีเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเราก็ใส่ดอก Honda เข้าไปนะครับ กะกะเอาดูให้อยู่ตรงเส้นที่สี่ นะครับก็คือเส้นนี้นะครับให้ปลายกุญแจประมาณอยู่ตรงเส้นนี้นะครับแล้วล็อกให้แน่น ต่อไปเราก็กดเริ่มต้น สังเกตเครื่องก็จะเอาไกด์มาวัดนะครับความสูงของดอกอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องการตั้งดอกนะครับเพราะว่ามันจะวัดให้ใหม่ทุกครั้งแล้วก็วัดปลายวัดซ้ายวัดขวาว่า center ไหม ขณะเดียวกันมันก็จะตัดนะครับจะไปทำการตัด เพื่อสอบเทียบการตัดไปในตัวเลยนะครับก็จะตัดฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ตัดปลาย แล้วก็ตัดขวา การสอบเทียบการตัดตอนแรกเสร็จสมบูรณ์แล้วโปรดดำเนินการต่อก็คือขั้นตอนแรกสมบูรณ์แล้วครับก็กดต่อไป เครื่องก็แจ้งว่าให้ใช้แปรงทำความสะอาดนะครับแปรงทำความสะอาดนะครับไม่ให้มีเศษโลหะเหลืออยู่เลยนะครับสำคัญนะครับตรงนี้เราต้องทำเอาแปรงทำความสะอาดตรงจุดที่ตัด ให้สะอาดที่สุดแล้วก็ตรงไกด์นะครับ จุดที่ตัดแล้วก็ตรงหมุดตรงนี้นะครับหมุดตรงนี้ก็สำคัญทำความสะอาดให้ ให้มากที่สุดนะครับอย่าให้มีเศษอะไร เพราะหลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยมันจะเอาไกด์มาวัด เพื่อสอบเทียบการตัดนะครับถ้าเรามีเศษผงอะไรไปชนอยู่ก็ทำให้การวัด ผิดเพี้ยนนะครับสังเกตมันก็จะเอาไกด์มาวัดตรง แนวที่เราตัดนี่แหละครับ เพื่อดูผลการตัดเราแล้วก็สอบเทียบการตัด เรียบร้อยนะครับการสอบเทียบการตัดเสร็จสมบูรณ์ นี่ครับก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับในการ calibrate เครื่อง Panda เอ็กซ์ เอ ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ เพื่อใช้ในการ ในครั้งแรกในการเพื่อใช้ในการตัดนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ